We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ 54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมมีรถดีๆ มาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะผมเป็นรถเก๋งเครื่องยนต์ diesel ที่ได้รับความนิยมมากๆ ในกลุ่มที่ เล่นรถยุโรปนะครับผมนั่นก็คือเจ้าคันด้านหลังนะฮะ BMW ห้าสองห้า ดี F สิบ LCI นะผมคันนี้มาในรุ่น M Sport เป็นแพ็กเกจการตกแต่ง M Aerodynamic ซึ่งมันดูสปอร์ตมันดูหรูหรามากๆ แล้วก็คันนี้เป็นเครื่องยนต์ diesel นะครับผม สองร้อยสิบแปด แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงสะใจแน่นอนนะผมฉายาเทพแรงบิดนี่ไม่ได้มาเล่นๆนะ ขับโคตรสนุกนะครับผมขับดีด้วยและประหยัดน้ำมันด้วยนะผมท่านใดที่อยากจะได้รถเก๋งดีๆแบบนี้นะผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะติดต่อเข้ามา เรายังไม่รู้ข้อมูลเลยนะผมคันนี้ข้อมูลเป็นยังไงบ้างอ่ะคันนี้นะครับตัวรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กิโลนะครับผมอุปกรณ์มีกุญแจให้ สอง ดอก มีคู่มือการใช้นะครับผม ในส่วนของราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะผมและที่สำคัญนะท่านใดที่สนใจคันนี้นะผมเรามีประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีนะครับผมสบายใจกันได้นะครับผมเพราะว่า บี เอส ไอ เขาหมดแล้วเนาะก็มีแถมประกันหลังการขายให้นะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูสภาพนะครับผมของเจ้าคันนี้รถปี สองพันสิบหก นะฮะรถเนี่ยผ่านการใช้งานมา หก ปีนะครับผมรถ หก ปีเป็นยังไงเออเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลนะครับผมเรามาดูด้านนอกกันก่อนนะฮะในส่วนของด้านนอกสีสันสวยงามมากคันนี้จอดกลางแดดนี่คือสวยเลยนะสวยมากเป็นรถสีดำที่มีเสน่ห์นะครับผมการตกแต่งกันชนของเขาก็จะเป็นแบบสปอร์ตนะผมเพราะว่าเขาเป็น M Sport ใช่ไหมอ่าการตกแต่งด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับผมนี่นะแล้วก็จะมีร่องรีดอากาศจัดสรรอากาศนะผมเพราะว่า ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า M Aerodynamic นะผมก็เป็นในส่วนของการจัดสรรอากาศพลศาสตร์นะครับมันจะลดการโต้ลมนะผมเพิ่มความรู่ลมเข้าไปทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการขับขี่มากยิ่งขึ้นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะแล้วก็ตัวดักลมด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงที่มีการออกแบบให้ดูสวยงามนะครับผมดูซิ่งๆดีมี parking sensor ด้านหน้ากระจังโครเมียมนะกระจังโครเมียมโลโก้ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็ฝากระโปรงนี่ก็ทำร่องจัดสรรอากาศนะครับผมดูโฉบเฉี่ยวนะมันดูโฉบเฉี่ยวดีโมเดล เอฟ สิบ เนี่ยเป็นโมเดลที่ได้รับความนิยมมากๆปัจจุบันนี้ยังมีคนถามหาอยู่นะแล้ววันนี้มาในรุ่น M Sport ด้วยดูสภาพสีนะ สีสวยไฟหน้าอัจฉริยะนะครับผม Adaptive แอล อี ดี นะครับผมก็มีไฟสูงอัตโนมัติมีเปิดปิดอัตโนมัติมีเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยให้อัตโนมัติสวยงามมากๆมาดูด้านข้างนะด้านข้าง สภาพสี นะครับ นี่โลโก้ M นะครับผมบ่งบอกว่าคันนี้คือรุ่น M Sport ล้อแม็กลาย M นะฮะนี่ล้อแม็กลาย M ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมมาพร้อมยาง run flat นะฮะดิสเบรกสี่ล้อนะผมช่วงล่าง M Suspension นะผมช่วงล่างแน่น ๆ ขับสนุกยึดเกาะถนนดี ความเร็วต่ำความเร็วสูงนี่เขาไม่มีปัญหาเขาใช้งานได้ แล้วก็ความสำคัญอย่างหนึ่งที่ลูกค้าเลือกก็คือประหยัดน้ำมันนั่นเอง เครื่องยนต์ดีเซลของเขาเนี่ยไม่จุกจิก นี่สีสันด้านข้างนะสวยงามนะผมเจ้าของเดิมมีติดตัวกันกระแทกที่ประตูมานะนี่นะมีตัวกันกระแทกนะผมแล้วก็ตัว M Sport เนี่ยการตกแต่งขอบกระจกก็จะเป็นสีดำเงาทั้งหมด เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยขอบกระจกสีบานเนี่ยของประตูนะดูซิ่งดีนะครับผมกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวพับเก็บอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถนะฮะมีกุญแจอัจฉริยะนะครับล็อกปุ๊บ นะครับนี่ก็คือล็อกนะครับเวลาเปิดก็เอามือสวมแบบนี้สวยงามสวยงามนี่นะด้านข้างคือสีแม่งสวยเงาเป็นกระจกเลยอะเงาเป็นกระจกเลยนะฮะสีนะครับผมอ่ะมาดูด้านท้ายในรุ่น M Sport Option ด้านท้ายคุณจะได้ Kick Sensor ในการเปิด แต่ในโมเดลนี้ฝาท้ายไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะผมแต่มี Kick Sensor คุณสามารถที่จะแหย่เท้าเพื่อเปิดฝากระโปรงด้านท้ายได้ นี่แล้วก็เปิดแบบ soft ๆด้วยนะผมเปิดแบบหรูหรานะแต่คุณไม่มีปุ่มปิดนะ ปิดไม่ได้ คือต้องเอามือปิด เอามือดันลงมาแต่เปิดอะใช้เท้าแหย่ได้อ่านี่ก็เป็นออปชันในรุ่น M Sport เท่านั้น ในรุ่นรองลงมาอย่าง Luxury เนี่ยไม่มีนี่นะ ถือว่าดีมากๆแต่ผมเวลาปิดก็เอามือปิดอย่างนี้ <laughs> นะแต่แต่เปิดได้นะเออแต่เวลาปิดก็เอามือปิดนะครับผมมีกล้องมองหลังนี่นะกล้องมองหลังหนึ่งตัวภาพคมชัดระดับหนึ่งมีเส้น guideline บอกลายการเข้าซองถอยจอดนะผมก็เพิ่มความปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะผมมีโลโก้ ห้าสองห้า ดี ไฟท้าย แอล อี ดี สวยงามนะครับผมอ่าแล้วก็มีทับทิมนะครับมี parking sensor ปลายท่อคู่นะครับผมเป็นปลายท่อสแตนเลสนะฮะกันชนการตกแต่งก็จะเป็น M Sport นี่นะสวยงามมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูพื้นที่การวางของนะฮะตอนเปิดเนี่ยเท่นะแต่ตอนปิดไม่เท่เท่าไหร่ ในส่วนของพื้นที่การเก็บของนะผมคันนี้มีในส่วนของถาดกันสัมภาระของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับนี่แถมมาให้เลยนะครับผมเป็นถาดยางนะทำความสะอาดง่ายๆเวลามันเลอะเทอะนะแล้วก็การวางของนี่วางกระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่ๆได้วางถุงกอล์ฟได้สบายๆนะครับผมตัวเบาะพับไม่ได้ในโมเดลนี้เบาะหลังพับไม่ได้นะครับอ่าด้านล่างไม่มียางอะไหล่แล้วนี่นะด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของกล่องใส่ของวางของนู่นนี่นั่นนะผมมีหลุมแค่นี้เนี่ยแค่นี้เองนะแล้วก็เปิดไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาติดตัวหมุดเอาไว้เห็นไหมติดตัวหมุดเอาไว้เปิดไม่ได้นะครับผมก็มีประมาณนี้ในส่วนของการวางของนะครับผมแล้วก็มีมีชุดพยาบาลฉุกเฉินอยู่ด้านบนเนาะโอเคนะ นี่มาดูอีกด้านหนึ่งด้านนี้ก็สวยไม่แพ้ด้านข้างด้านซ้ายนะครับส่วนของด้านนี้นะสีสีอย่างเงาไม่มีริ้วรอยเลยนะริ้วรอยไม่มีนะครับผมสภาพสวยๆนะครับสภาพสวยๆเลยอ่านี่นะ รอยเบียดไม่มีนะครับผม ไม่มีรอยเบียดเลยนะครับสภาพสวยมากๆสวยจริง คันนี้ สวยจริงๆนะผมไฟไม่แตกไม่เหลืองอ่านี่คือภายนอก เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อว่ามีออปชันอะไรและสภาพเบาะเป็นแบบไหนรถ หก ปี ไมล์แสนสามตามเลยครับ เรามาต่อที่ด้านในนะผมนี่แต่ก่อนที่จะเข้าด้านในดูประตูนะฮะประตูปึ๊บ มีระบบดูดล็อกนะผมคือไม่ต้องปิดกระแทกแรงๆนะปิดเบาๆนะผมปิดเบาๆดูดูดูปิดเบาๆแค่นี้ อ่ะดูดล็อกแบบนี้นะผมเพิ่มความหรูหราเพิ่มความไฮโซ เพิ่มความเป็นผู้ดีให้กับผู้ใช้งานนะครับผมอ่ะเรามาดูด้านในในส่วนของภายในนะผมในรุ่น M Sport เนี่ยภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เป็นสีน้ำตาลที่ดูหรูหราไฮโซมากๆนะครับผมเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับมีที่ด้านหลังสามารถปรับที่ด้านหลังเนี่ยสูงต่ำได้นะผมไม่ใช่แค่ดันเข้าดันออกเดี๋ยวนะผมนี่มีสี่ทิศทางนะฮะในส่วนของที่ด้านหลังเนาะเบาะตำแหน่งต่างๆ กระดกหน้ากระดกหลังสูงต่ำปรับได้หมดละเอียดมากๆ แล้วก็มี memory จดจำให้ สองตำแหน่งนะผมอยู่ตรงแผงประตูนี้นี่นะคุณสามารถเซตค่าในส่วนของตำแหน่งเบาะตำแหน่งพวงมาลัยตำแหน่งกระจกมองข้างได้ สอง ท่านนะครับผมก็จะมีให้เลขหนึ่งเลขสองแล้วก็แผงประตูนะครับก็จะเป็นวัสดุที่ใช้นวมนะครับเป็นนวมบุนุ่มมานะครับเป็นนวมนุ่มๆเนี่ยทั้งแผงเลยทั้งแผงเลยนะ แล้วก็มีการตัดเย็บหนังนะครับผมเดินตะเข็บได้สวยงามนะครับผมแล้วก็จุดด้อยของ ในโมเดล เอฟ สิบ เนี่ยก็คือหลุมหลุมจับตรงนี้นะมันจะชอบเหนียว แต่คันนี้ไม่เป็นนะคันนี้ไม่เหนียวจับตรงเนี้ย มันจะชอบเหนียวชอบล่อนออกนะผมนี่คันนี้สภาพสวยๆนะครับผมสภาพสวยๆเลย แล้วก็การตกแต่งแผงตรงนี้ที่เป็นสีเงินเงินโครเมียมเนี่ยก็จะมีไฟ ambient light ด้านล่างนะผมเป็นไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะผมเป็น แอล อี ดี อยู่ด้านล่างตรงนี้อ่าก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ ในส่วนของระบบ Entertainment นะฮะก็จะเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon มีโลโก้ของเขาอยู่ตรงนู้นตรงคอนโซลด้านหน้านะครับผมด้านบนเนาะ นี่นะเครื่องเสียง Harman Kardon ทั้งคันนะครับผมเสียงเพราะมากๆ เป็นเครื่องเสียงระดับพรีเมียมเลยอ่านี่คือในส่วนของ Entertainment นะครับผมแล้วก็เครื่องเล่นก็จะเป็นระบบ iDrive นะครับผมซึ่งคุณสามารถเชื่อมต่อในส่วนของ BMW Connected Drive ได้นะก็จะมีในส่วนของการแจ้งเตือนเข้าศูนย์ การแจ้งเตือนระบบต่างๆนะผมหรือว่าจะโทรหาศูนย์บริการหากเกิดเหตุฉุกเฉินฮอตไลน์อะไรพวกนี้แล้วผมก็สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันของ BMW มาใช้ได้นะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อกับเครื่องเล่นของตัวรถนะฮะแล้วก็รองรับในส่วนของระบบเชื่อมต่อบลูทูธ Channel Hard Disk แรงต่าง ถ้าเรามีในส่วนของอุปกรณ์พวกนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับแล้วก็หน้าจอตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างคมชัดเลยนะผมสู้แสงดีนะ นี่ขนาดแดดส่องมาแบบจ้าๆเลยนะ แต่ว่าหน้าจอยังคมชัดอยู่เลยนะถือว่าดีมากๆนะครับผมเป็นหน้าจอแบบยาวมีระบบนำทางด้วยนะครับผมอ่านี่คือในส่วนของระบบ iDrive พวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะทรง M Sport สาม ก้านดีไซน์ M มันจะดูสวยมันจะดูสปอร์ตนะครับผมมีโลโก้ M อยู่ด้านล่างนะครับอ่าเป็น M Sport เนาะก็ต้องมีโลโก้ M นะครับผมอ่าแล้วก็พวงมาลัยของเขาก็จะมี Multi Function นะครับผมควบคุมเครื่องเล่นนะครับมี Cruise Control นะครับมี Paddle Shift นะครับผมมี Paddle Shift แป้นใหญ่มากอยู่ด้านหลังพวงมาลัย อ่าเนี่ยก็กดบวกลบได้นะผมเกียร์แปด speed นะเป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับผมสบายสบายขับสนุกสนุกเลยมี manual mode sport mode มีโหมดการขับขี่ให้คุณเลือกอีกนี่มีโหมดการขับขี่นี่ comfort นะครับผม comfort sport นะแล้วก็ eco pro อะไรพวกนี้นะครับผมก็เลือกได้แล้วก็มี controller ในส่วนของการควบคุม iDrive แล้วก็มีในส่วนของการ touch นะครับไอ้แป้นหมุนๆเนี่ยสามารถ touch ได้เวลาเราใช้แผนที่นำทางซูมเข้าซูมออกเอานิ้วเลื่อนๆผ่านๆได้นะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของด้านในดูดีอ่ะคือดูดีเลยอ่ะเบาะไม่มีขาดนะครับ พวงมาลัยไม่มีลอกล่อนเนาะแล้วก็แผงคอนโซลทั้งอันเนี่ยสภาพดีมากๆนะครับผมสภาพดีมากๆนะในส่วนของภายในเนาะอ่ะทีนี้มาดูประตูหลังในส่วนของด้านหลังเนี่ยจุดเด่นเลยก็คือมีม่านบังแดดนะครับในส่วนของรุ่น M Sport นะก็จะมีในส่วนของม่านด้านข้างนะครับผมนี่มีม่านอันเล็กตรงนี้นะม่านอันเล็กแล้วก็ม่านบังประตูนะเป็นแบบเกี่ยวนะนี่นะม่านนะครับผมที่ประตูเนาะแล้วก็มีม่านไฟฟ้าด้านหลังอีกนะครับก็เพิ่ม ในส่วนของความเป็นส่วนตัว นะบังแดดบังแสงอะไรพวกนี้นะผมก็จะมีม่านรอบคันเลยสำหรับด้านท้ายเนาะแล้วก็ในส่วนของรุ่น M Sport เนี่ยข้อด้อยอย่างเดียวก็คือไม่มีในส่วนของระบบ Entertainment เหมือนรุ่น Luxury Luxury เขาจะมีจอนะครับแต่ใน M Sport เขาไม่มีนะครับผมแต่ว่าจะได้ในส่วนของ Performance ในการขับขี่มากกว่านะครับผมจอด้านหลังเบาะไม่มีนะประมาณนี้นะผมสวยมากภายในโคตรสวยไปดูห้องเครื่อง คันนี้สวยมากใครหาอยู่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนี่นะฮะเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะพละกำลัง สองร้อยสิบแปด แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเกียร์ แปด สปีดคือเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยทนทานมากๆอยู่แล้วนะเป็นรถยนต์ที่เครื่องยนต์มันไม่จุกจิกมากนะครับใช้งานดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยคือจุดเด่นเลยนะประหยัดน้ำมันนะครับผมอัตราการเร่งดีนะผมอันนี้คือจุดเด่นๆที่ลูกค้าเลือกใช้โมเดลนี้ถัดมานะครับในส่วนของโครงสร้างนะคันนี้โครงสร้างสวยนะครับโครงสร้างสวยไม่มีร่องรอยการชนนะครับผมฝากระโปรงเดิมนะครับแก้มข้างเดิมคานหน้าเดิมนะครับผมสติกเกอร์มกนะผมว่าคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยแล้วก็ต้องมีมกนะครับผมนี่สติกเกอร์ นะก็ยังอยู่แปะอยู่ที่คานด้านหน้านะครับสภาพสวยมากคันนี้นะ เครื่องยนต์ดีๆนิ่งๆนะครับผมแล้วก็สบายใจได้นะครับผมคุณได้หลังการขายเครื่องเกียร์หนึ่งปีนะครับผมก็คือจะมีในส่วนของการรับประกันนะครับผมหลังการขายให้เนาะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมอ่ะทีนี้ท่านใดนะครับผมที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผม บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้า สอง ห้า ดี เอฟ สิบ LCI M Sport คันนี้ปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลนะครับผมในส่วนของราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดนะครับผมมีคำถามสงสัยตรงไหนนะผมก็คอมเมนต์สอบถามเราได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก๊อฟภาพสินไว้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.